ขออนุญาตครับ
เชิญ
นี่ครับประวัติหมวดธนูอาถรรพ์ที่ผู้กำกับสั่งได้แล้วครับ
ใครหมวดธนูอาหาร
ก็ผู้ชายคนที่ช่วยเหลือผู้หญิงไม่ให้โดนข่มขืนไงล่ะครับ
ที่ประวัติเขาดีเยี่ยมนะเนี่ย
ครับใช่ครับ
เขาเป็นนายทหารที่กองทัพน่าจะภูมิใจ เสียดาย ไม่รับราชการซะแล้ว
แหมคนดีๆอย่างนี้หายากมากนะครับ
เขาอุตส่าห์เสี่ยงตายทำความดี นี่ถ้าเกิดไม่มีใครเหลียวแล คนดีคงท้อแท้นะ
ครับใช่ครับ
ฟื้นแล้วเหรอ รู้สึกเป็นไงบ้าง ผมพันตำรวจเอกชาญอยู่กองปราบ ผมได้รับรายงานเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เรื่องที่คุณช่วยผู้หญิงคนหนึ่งไว้ไม่ให้ถูกข่มขืนไง
ผมไม่ได้ช่วยอะไรเธอเลย
อย่างน้อยก็ได้พยายาม ความจริงคดีนี้มันไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของผม แต่ผมเนี่ยอยากมาพบหมวด ผมรู้ว่าหมวดเป็นใคร รู้ว่าหมวดเคยไปรบที่เวียดนามจนได้รับเหรียญกล้าหาญ ผมเข้าเรื่องดีกว่า เรารู้ว่าหมวดเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เราอยากได้คนที่มีฝีมืออย่างหมวดมาช่วยราชการ หมวดคิดว่าไง
ผมไม่คิดว่าผมจะเป็นประโยชน์กับใครได้อีก
ไม่จริงหรอก เอาเป็นว่าผมยังไม่เร่งรัดหมวดตอนนี้ก็แล้วกัน แต่ผมอยากจะให้หมวดเนี่ยลองคิดดู พร้อมเมื่อไหร่ ไปหาผมได้ทุกเมื่อ พักผ่อนซะ ผมจะกลับแล้ว
ขอบคุณมาก
หวังว่าผมคงจะได้รับข่าวดีนะ
เรียบร้อยดีไหมคนไข้ห้อง405เป็นไงบ้าง
อ๋อหมวดธนูน่ะเหรอหลับไปแล้วล่ะ พรุ่งนี้ว่างไหมตอนบ่ายจะขอแลกเวรหน่อย
พรุ่งนี้เราเวรดึกอะสิ
เหรอ เดี๋ยวจะขอแลกไปดูหนังหน่อย
อ้าวหมวดมานั่งหลับอยู่ตรงนี้เองผมนึกว่ากลับบ้านไปแล้วสิอีกไป เดี๋ยวเราไปดวลเหล้ากัน ไป โอ้ไม่นานหรอกนะเดี๋ยวพี่ฝากไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา ไป ฮะเดี๋ยวเราไปกินต่อที่อื่นเลยมา
ค่อยๆค่ะ อย่างนั้นแหละดีค่ะ เดินเก่งขึ้นมากแล้วนี่คะ เนี่ยค่ะ เออ นั่นแหละค่ะ ดีมากเลยค่ะค่อยๆเดินค่ะ ไม่เป็นไรนะคะแรกๆช่วงนี้ค่ะจะไม่ค่อยชินนะคะ แต่ว่าต้องใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวอีกสักพักก็คงเดินได้เหมือนปกติ
คุณครับหมอ
ลองอีกทีนึงค่ะ เหนื่อยนะคะไหวไหมคะ ใจเย็นๆค่ะ
เป็นไงวิเชียร อีกไม่นานผมก็จะได้ออกจากที่นี่แล้วจะได้อยู่กันครบหน้าพ่อแม่ลูกสักที
วิเชียร มีอะไร
ไม่มีอะไรครับจ่า ไม่เป็นไร ผมว่าจ่าทานส้มสักหน่อยดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะปอกให้
อย่าพูดอย่างนั้นสิคุณธนู เรื่องความสัมพันธ์ทางใจมันสำคัญกว่านะคะ ถ้าจิตราต้องการเรื่องอย่างว่าก็คงไม่มากับคุณหรอก แต่เนี่ย ฉันชอบคุณนะ
ผมมีอะไรดีนะ ทำไมคุณถึงมาชอบผม หรือว่าแค่พูดผมสบายใจ
ฟังนะ แฟนเก่าของฉันก็เป็นทหารเหมือนกัน คุณกับเขาเหมือนกันอย่างหนึ่งเป็นความเป็นสุภาพบุรุษ เขาไม่เคยรังเกียจอาชีพของฉัน คุณก็เช่นกัน
แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนล่ะ
อยู่นี่ ในใจของฉันตลอดเวลา สงคราม พรากเข้าไปจากฉัน แต่สงคราม ก็ไม่สามารถพรากเอาความทรงจำของฉันไปได้ เขายังอยู่ในใจของฉันตลอดเวลา แต่ตอนนี้ ฉันอยู่กับคุณนะ คุณทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจยังบอกไม่ถูก แค่เพียงได้พูด ได้คุย ได้ใกล้ๆแค่นี้ ฉันก็มีความสุขที่สุดแล้ว
ผมโชคดี ที่ได้มาเจอกับคุณ ความมั่นใจของผมเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมแล้ว ต่อไปชีวิตผมจะดีขึ้น สมบูรณ์ขึ้น
คุณเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบอยู่แล้วค่ะธนู ต่อไปนี้ จิตราอยากให้คุณลืมเรื่องอดีตเก่าๆแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ เพื่ออนาคตของตัวคุณเอง จิตราไม่อยากเห็นคุณจมปลักอยู่กับเหล้า แล้วก็อดีตอีกต่อไปค่ะ
คุณคิดยังไง ถ้าผมจะเป็นตำรวจ
คุณจะเป็นตำรวจเหรอ ฟังดูเข้าทีนะ
ครับ ตอนนี้ชีวิตผมมีความหวังแล้วล่ะครับ ความมั่นใจผมกลับคืนมาอีกครั้งแล้วครับ
หมอยินดีด้วย คุณนี่นับว่าโชคดีนะที่มีผู้หญิงเข้าใจคุณ ทำให้คุณนะผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้จนประสบความสำเร็จ
ครับ พอความเป็นผู้ชายเต็มตัวผมกลับไปอีกครั้งหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่าอะไรๆมันก็ดีขึ้น
ก็ขอให้คุณนะรักษาความมั่นใจตรงนี้เอาไว้นะ อย่าให้มีอะไรมารบกวนจิตใจคุณอีก แล้วก็หมอขออวยพรให้คุณนะประสบความสำเร็จในชีวิตตำรวจด้วยนะ
ขอบคุณครับหมอ